มีชายชราคนหนึ่ง ปีนี้เขาตัดสินใจว่าจะเลือกใครคนหนึ่งจากลูกชายห้าคนของเขามาสืบทอดมรดก จึงสั่งให้ลูกชายทั้งห้าคนมาพบ แล้วแจกเมล็ดดอกไม้ให้ลูกๆคนละหนึ่งเมล็ด พร้อมทั้งบอกว่าใครสามารถปลูกเมล็ดพืชนี้ให้งอกงาม จนออกดอกบานสะพรั่งได้ คนนั้นก็จะได้เป็นผู้สืบทอดมรดกต่อไป และเมื่อถึงวันคัดเลือก ลูกทุกคนต่างอุ้มกระถางดอกไม้ที่ออกดอกบานสะพรั่งมาให้ผู้เป็นพ่อชมเพื่อรอการคัดเลือก ชายชราเดินตรวจดอกไม้ที่สวยงามในมือของลูกๆ ด้วยสีหน้าที่ไม่ยินดีแม้แต่น้อย เมื่อเดินมาถึงบุตรชายคนสุดท้อง ซึ่งยืนถือกระถางเปล่าที่ไม่มีทั้งต้นไม้และดอกไม้ ชายชราจึงหยุดอยู่ตรงนั้น ลูกชายคนเล็กน้ำตาไหลพรากกล่าวกับบิดาอย่างสำนึกผิดว่า พ่อครับผมไม่มีดอกไม้จะมอบให้พ่อ ชายชรากลับยิ้มและพูดว่า สิ่งที่เจ้ามอบให้พ่อนั้นมีค่ายิ่งกว่าดอกไม้มากมายนัก นั่นคือความซื่อสัตย์ไงล่ะ ชายชราจึงเปิดเผยความลับต่อลูกๆว่า ที่แท้เมล็ดพืชที่ตนแจกแก่ลูกๆนั้น เป็นเมล็ดพืชที่นำไปคั่วจนสุกแล้ว ดังนั้นต้นไม้ที่ผลิดอกสวยงามเหล่านั้น ล้วนมาจากเมล็ดพืชจากที่อื่น ไม่ใช่เมล็ดพืชที่ผู้เป็นพ่อแจกให้ ดอกไม้พวกนี้จึงเป็นสักขีพยานยืนยันความไม่ซื่อตรงของพวกเขา สุดท้ายชายชราจึงกล่าวอบรมลูกๆว่า ขอให้ลูกๆจงเป็นคนซื่อตรงเถิด ความซื่อตรงเป็นสมบัติอันล้ำค่าของคนเรา ที่เราทุกคนต่างปรารถนา และสามารถมอบให้แก่กันและกัน ทำให้โลกนี้งดงาม ด้วยความจริงใจงามยิ่งกว่าดอกไม้ใดๆทั้งมวล